สวัสดีครับวันนี้อยู่บูธซาวาน่านะครับผมซาวาน่าเป็นอะไรบ้างครับผมอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ Savanna ค่ะ เริ่มแรกเป็นโปรเจกต์ของ GameFi นะคะ ที่เราอยากจะทำโดยมีcharacter น่ารักน่ารักเป็นน้องสัตว์ค่ะ ตรงนี้แล้วก็เราจะมีคอลเลกชันที่จะออกนะคะ ก็คือ NFT Collection ที่ความพิเศษของ NFT เราเนี่ย นอกจากเขาจะเป็นรูปน้องสัตว์ที่มีskin ต่างกันไปแล้ว ยังจะมีตัว Background Music ด้วยค่ะ แล้วก็มีเสียงน้องด้วย ถ้าเกิดมิ้นไปเนี่ยก็จะได้รับ เรียกว่าได้รับเป็น multi sensory experience เลยค่ะ ได้ทั้งดูน้องขยับแล้วก็มีเสียงให้ฟังด้วยค่ะ
อืม
ส่วน mission ของโปรเจกต์เราค่ะ ไม่ใช่ทำมาเพื่อเป็น GameFi เพื่อมา Play2Earn หรือให้ทุกคนอ่ะ เข้ามาเล่นหาเงิน แล้วทาง dev ก็หายไปอะไรอย่างนี้ แต่เราอ่ะมีmission หลักๆ เลย คือเราอยาก contribute back ให้สังคมค่ะ เรามีการติดต่อพูดคุยกับหลายองค์กรเกี่ยวกับสัตว์ป่าค่ะ เพื่อที่จะเหมือนทำโปรเจกต์ร่วมกัน แล้วก็นำรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นการไปนำไปช่วยเหลือน้องสัตว์ด้วยค่ะ
ในส่วนโปรเจกต์นี้จะออกมาเมื่อไหร่ครับผม
ตัว demo ค่ะจะออกใน Q3 ค่ะ แล้วก็คิดว่าคงได้เล่นเกมกันจริงๆไป Q4 ของปีนี้ค่ะ
ส่วนที่คนที่จะเข้าถึง NFT ตัวนี้นะครับผมจะมีส่วนในการช่วยเหลือสัตว์ป่ายังไงบ้างครับผม
ก็เดี๋ยวจะมีประกาศออกมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีการนำไปมอบให้มูลนิธิต่างๆ แน่นอนค่ะเดี๋ยวจะมีประกาศเพิ่มเติมต่อไปค่ะ
อืม มีอะไรฝากถึงคนที่อยากเข้าถึงไหมครับผม
ก็ฝากติดตามโปรเจกต์ SavannaSurvival ของเราด้วยค่ะ สามารถติดตามทาง Twitter Facebook Telegram Discord ได้หมดเลยค่ะ หรือถ้าเกิดมีข้อสงสัยอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรเจกต์ก็สามารถทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ
ช่องทางติดต่อมีตรงไหนบ้างนะครับ
ก็จะมีทาง Facebook Twitter Telegram ค่ะ
มีส่วน
มันจะสแกน QR code ได้
สำหรับใครที่สนใจนะครับผมสามารถสแกน QR Code ติดตามช่องทางได้นะครับผม โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ